ครับก็ขอสวัสดีกับชาวราศีกรกฎทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามาฟังในช่องของเราในวันนี้ ช่องของเราก็คือในช่อง ต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ ว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของท่านหรือไม่ จะมีเกณฑ์ที่ดีเข้ามาหาท่าน และจะมีโชคมีลาภ ก็จะมีคนที่อายุน้อยกว่าท่าน ในช่วงนี้จะนำเอาโชคเอาลาภมาให้ท่าน จะมีพลังงานที่ดีและสดใส จะมีตำแหน่งการงานที่ก้าวหน้า การค้าขายนั้นก็ จะได้รับการรับรองจากลูกค้า อย่างมากมาย จะเป็นเจ้านายก็ จะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีงามในช่วงนี้ หรือหากว่าท่านจะเป็นลูกจ้าง ก็ดี จะได้มีประสบการณ์อาจจะมีการต่อยอดไปอีกก็ได้ อาจจะมีงานดีๆ เข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ท่านนึกอยากจะได้อะไรก็จะได้ ท่านคิดว่าอยากจะได้รถได้บ้านก็อาจจะได้ในช่วงนี้ จะเป็นโอกาสที่ดีจะมีเข้ามาหาตัวท่านอยู่เรื่อยๆสำหรับสิ่งที่ต้องระวังนั้นก็มีอยู่บ้าง เพราะว่าในช่วงนี้เราจะทำอะไรก็อย่าใจร้อน ต้องคอยระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องคอยทำใจให้ ใจเย็นๆเข้าไว้ แล้วจะดีเอง สำหรับในเรื่องการงานในช่วงนี้ก็ถือว่าจะดีอยู่ จะมีแรงหรือว่าจะมีงานที่โดดเด่น จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จ อยู่ในช่วงนี้แต่ก็ต้องคอยระวัง คนที่มีอายุมากกว่าเรา อาจจะมาพูดให้เรานั้นเสียความรู้สึกก็ได้ ถ้าหากว่าเขาพูดไม่ดีก็ ขอให้ท่านนั้นอย่าเข้าไปใกล้เขาให้อยู่ห่างๆไว้ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง ช่วงนี้ก็พอมีบ้าง จะเป็นลาภก้อนเล็กๆ ไม่มากเท่าไรนัก โดยมากก็จะได้ลาภมาจากผู้สูงอายุ อาจจะเป็นสมบัติเก่าๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นของใช้หรือจะเป็นที่ดิน หรืออาจจะเป็นร้านค้า ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ท่านจะได้มาจากท่านผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาหาเรา เราก็จะได้ อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้สิ่งนั้นจากผู้ที่สูงอายุ หรือพ่อแม่พี่น้อง ที่นำมาให้ตัวเราในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักในช่วงนี้ถ้าหากว่า คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ให้จับมือกันให้แน่นๆ เพราะอาจจะมีมือที่สาม เข้ามาก่อความวุ่นวายในครอบครัวของเรา จะทำให้ตัวเราตัวท่านนั้นอาจจะ มีคนหนึ่งคนใด ไปหลงคารมของเขาก็ได้ จะทำให้ครอบครัวของเรานั้นมัวหมอง ตัวเรานั้น ก็ จะมีการ ทะเลาะวิวาทกันจะทำให้ครอบครัวของเรานั้นได้พังลงได้ เพราะฉะนั้นให้เราใจหนักๆเอาไว้ แต่สำหรับคนหนุ่มคนสาวนั้นในช่วงนี้ จะยังไม่ค่อยมีอะไรจริงจังเท่าไรนัก เพราะว่าความรักของท่านนั้นก็ จะดูเหมือนจะเป็นการดูใจกันไปก่อนในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านมันเอาอกเอาใจกันไว้บ้าง จะเป็นการดีแล้วครอบครัวของท่านนั้นก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ต่อไปเราก็จะ มาดูในด้านของสุขภาพพรานามัยกันบ้าง ในช่วงนี้ ให้ท่านระวังในด้านการลื่นล้ม สำหรับท่านผู้ใหญ่หรือว่าท่านผู้สูงอายุนั้น ให้คอยระมัดระวัง ในการเข้าห้องน้ำอาจจะลื่นล้มลงไปได้ หรือการออกกำลังกาย จะนั่งจะเดินนั่นก็ขอให้ท่านระมัดระวังกันหน่อยสำหรับชาวราศีกรกฎนั้น สำหรับท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการทำงาน ที่ท่านทำงานร่วมกัน อาจจะมีการคิดเห็นนั้นไม่ตรงกัน อาจจะมีปากมีเถียงกันได้บ้างในช่วงนี้ ก็ให้ท่าน ใจเย็นๆกันเอาไว้ ถ้าหากว่าท่านทำอยู่กับเครื่องจักรยนต์นั้นก็เช่นเดียวกันให้ท่านระวังไว้ ถ้าท่านใช้รถหรือว่าใช้ถนน ก็ต้องคอยระมัดระวังอุบัติเหตุให้มากๆในช่วงนี้ เราอาจจะต้องออกนอกบ้านหรือว่านอกพื้นที่บ่อยครั้งก็ให้ท่านระวังกันไว้บ้าง จะเป็นการดี ชาวราศีกรกฎนั้นถ้าหากว่า ท่านอยากจะได้ เลขที่เป็นมงคลนั้น ก็ให้ท่าน หันไปดูเลขทะเบียนบ้าน หรือว่าทะเบียนรถ ก็จะเป็นการที่ได้โชคได้ลาภในระยะใกล้ๆตัวของท่านนั้น ถ้าหากว่าท่านฟังกันแล้วมีความชอบ หรือว่ามีความพอใจก็กดติดตามไว้ ครับในช่วงต่อไปนี้ ก็จะเป็นช่วงที่เราจะมา ดูราศี ชาวราศีมังกรกันบ้าง ภายในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นั้น จะเข้าสู่ราศีที่ดีจะเป็นอย่างไรกันในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านได้รับฟังกันต่อไป ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้ ถ้าหากว่า ท่านจะพูดจะจาอะไรก็ต้องระมัดระวังคำพูดกันการจาของท่านให้ดี ท่านอาจจะไปเจรจาอะไรก็อย่าวูบวาม ต้องคอย ระมัดระวังและ แลดูคำพูดให้ชัดเจนถึงจะตัดสินใจลงไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองหรือว่า ความรักนั้นถ้าหากว่ามีความตัดสินใจที่ถูกต้อง ก็จะมีความสำเร็จ เข้ามาหาตัวของท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่า ในช่วงที่ดีและ จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วง 2-3 วันนี้หรือว่าในช่วงของ ต้นสัปดาห์หรือว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็จะมีการวุ่นวายบ้าง อาจจะเป็นในด้านของการเงินการงานและ อาจจะ รวมไปถึงในด้านของความรักในช่วงนี้ อาจจะมีการกระทบกระเทือนกันบ้าง บางคู่ก็ถึงก็ต้องแยกทางกันก็มีสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ เรามาดูในด้านของการงานกันบ้างชาวราศีมังกรนั้น ในช่วงที่ผ่านมานั้นจะแลดูลุ่มลุ่มดอนดอน แต่พอมาถึงในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น ในช่วงนี้ก็จะมีการสำเร็จ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ และสิ่งดีๆ ก็จะมีเข้ามาหาท่านภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้าง ชาวราศีมังกร ในด้านของการเงินนั้น ชาวราศีมังกรภายในช่วงนี้ จะติดขัดหรือว่าไม่คล่องตัว บางท่านนั้นก็จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ จะทำให้ท่านหยิบจับอะไรนั้นก็ยังไม่คล่องตัว บางท่านนั้นอาจจะต้องใช้เงินเก่า ที่เก็บหอมรอมริบมาใช้ไปก่อนในช่วงนี้ แต่พอถึงในช่วงของเดือนมีนานั้น ก็จะมีการที่เรียกว่า การเงินการทองนั้นก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรนั้น ได้พบกับความสำเร็จหรือความสมหวังเกี่ยวกับการเงินและโชคลาภของท่าน ชาวราศีมังกรนั้นเรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง ภายในช่วงนี้จะไม่ค่อยดี คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีการที่ไม่เข้าใจกัน บางครั้งก็พูดดีก็อาจจะเป็นร้ายในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านหมั่นเอาอกเอาใจกันไว้ จะเป็นการดี ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ถ้าหากว่าถ้าคุณจะมีคนเข้ามาพูดคุยนั้น ก็ขอให้ท่านชั่งใจให้ดีเสียก่อน เขาอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ ต้องดูใจกันให้ดี เรามาดูในด้านของสุขภาพกันบ้าง ของชาวราศีมังกรนั้น ภายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในด้านอุบัติเหตุ ในด้านการใช้รถใช้ถนนอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ หรืออีกอย่างหนึ่ง คือการใช้ชีวิตประจำวัน ให้ระวังการลื่นล้ม หรือการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ